คุณพ่อมีแนวคิดจังใดนี่ครับเอาที่ดินมาปลูกป่านี่ลางคนเขาคือว่าเสียดายที่ดินเฮ็ดไปทั่วแถซั่วไม้สิใหญ่สิโตนี่
แบบว่ามันคิดไปไกลนะคิดแบบว่า มันจังไดมันก็คิดไปไกลนะคิดเห็นลูกเห็นหลาน
อืม อันนี้
คิดเห็นลูกเห็นหลานแบบว่ามันเฮ็ดตนากะ เฮ็ดมาดูแล้วน้อยกับปลูกไป แต่ว่าผมปลูกนี่ผมดีใจแล้วคือว่าผมตื่นขึ้นมายามเช้าผมมานี่ทุเช้าทุแลงผมคือว่าผมภูมิใจผม
เป็นความสุขนะพี่น้องครับ
เป็นความสุขแบบว่าตื่นขึ้นมากะ
เป็นความสุข
แบบว่าเบิ่งมาเบิ่งเลยนะแบบว่าเจ้าของเฮ็ดได้ซ้ำนี่จะภูมิใจแล้ว
ครับกาสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้กาพบกับหนุ่มเจดอีกหนึ่งคลิปครับกับช่องหนุ่มเกษตรเจษฎา Channel ครับ มื้อนี้หนุ่มเจดพามาเบิ่งสวนป่าครับมื้อนี้ก็อยู่กับคุณพ่อสวัสดีพี่น้องนะครับ
สวัสดีพี่น้องครับ
คุณพ่อไอ้บ้านนี่ไอ้ตั้งอยู่ไสก็ครับเนี่ย
ที่ดินอยู่นี่อยู่ศรีสำโรง
ศรีสำโรงครับพี่น้อง
ศรีสำโรงสุโขทัยนี่ล่ะ
อยู่สุโขทัยเขตศรีสำโรงครับตำบลนาคนไกล
ตำบลน้ำไกล
อันนี้ก็เป็นคุณพ่อของหนุ่มเจดเองครับผม อันพื้นที่นี่จักไรครับคุณพ่อ
สีอะไรครับ
4 ไร่ปลูกผสมผสานเนาะเบื้องจากป้ายแล้วก็ปลูกผสมผสาน
ประสานกันอยู่นี่ละ
ครับเดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องย่างเบื้อง เดี๋ยวให้คุณพ่อพาย่างเบื้องครับเดี๋ยวผมสิย่างท้ายไปเลยครับ พ่อคุณพ่อจะย่างไว้นะครับเดี๋ยวกล้องมันสิบ่ค่อยชัด ไอ้นี่ปลูกแบบใดนี่คุณพ่อ ไอ้ระยะซ้ำใดนี่4 เมตรเนาะระยะร่องนี่เนาะ
ครับ4 เมตร
จะได้ร่อง4 เมตรพี่น้อง ไปเดี๋ยวพาย่างไปเบิ้งครับ คุณพ่อมีแนวคิดจังใดนี่ครับเอาที่ดินมาปลูกป่านี่ลางคนเขาคือว่าเสียดายที่ดินเฮ็ดไปทั่วแถซั่วไม้สิใหญ่สิโตนี่
แบบว่ามันคิดไปไกลนะคิดแบบว่า มันจังไดมันก็คิดไปไกลนะคิดเห็นลูกเห็นหลาน
อันนี้
คิดเห็นลูกเห็นหลานแบบว่ามันเฮ็ดตนากะ เฮ็ดมาดูแล้ว มันก็
ย่างไปเลยครับพ่อ
พอได้อยู่ได้กินอยู่เฮ็ดนาแต่ว่าอยากปลูกตัวนี้เป็นหลัก เปลี่ยนแบบว่า บ่เฮ็ดเบิดนานั่นน่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นแนวคิดของคุณพ่อที่ว่าเฮ็ดไว้ให้ลูกให้หลาน
เปลี่ยนแนวคิด เฮ็ดมาแต่ในท้องพ้นเฮ็ดนาเนี่ย มันก็ อยู่ได้น้ำนาล่ะแต่ว่าอยากปลูกอันนี้เป็นหลัก
อันนี้ต้นหยังนี่พ่อนี่
ต้นพะยุงนะครับต้นพะยุง
อ๋อต้นพะยุงไอ้พ่อไอ้สวนนี่อายุจักปีแล้วครับเห็นว่าไม้ใหญ่ไว้ครับที่
2ปี 2 ปีกว่าครับ2
เขาเฮ็ดมาเนี่ย
ปีกว่า
2 ปีกว่า2 ปีสิเข้า3 ปีแล้วพี่น้อง
2 ปี
ครับ
2 ปีกว่าน้อยๆละ
ก็ คุณพ่อก็มีแนวคิดว่าเฮ็ดไว้ให้ลูกให้หลานแต่ก่อนก็เฮ็ดนาครับไอ้กับเปลี่ยนแปลงครับเป็นสวนป่าผสมผสานเดี๋ยวคุณพ่อพาย่างไปเบิ่งครับ ครับส่วนมากไม้หลักๆนี่สิมีไม้หยังเนี่ยครับพ่อ
ไม้พยงพยอม อย่างนะ
อันนี้ตะเคียนทองนั่นนี่ครับ
เขียนท้องแต่เขียนท้องนี่
นี่ตะเคียนทองครับ
นี่2 ปีเนี่ยแสดงว่า แต่ว่าผู้ตาบ่ตานั่นก็ถือว่าใหญ่ซ่าแต่ว่าตาผู้ปลูกนี่ว่ามันใหญ่ไว้
2 ปีกว่าไปครับย่างไปเบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ส่วนนี้ก็ปลูกหลายอย่างพี่น้องผสมผสานครับเป็นไม้ผลไม้ยืนต้นไม้กินได้ก็มีครับอันนี้ก็เป็นไอ้ ทับทิมนะพ่อ
ทับทิมทับทิม
ทับทิม
บ่กินบ่ได้ซื้อเขา
เป็นซื้อเขา อันนี้หมองส่วนหมองนี้นี่คุณพ่อแนะนำด้วยนี่เพราะว่าการปลูกเป็นว่าใส่กล้วยเป็นไม้พี่เลี้ยงวะครับพี่น้องเพราะว่าพื้นที่มันแรง แล้วก็
ไม้พี่เลี้ยงสุดยอด
นี่สุดยอดของไม้พี่เลี้ยงว่าสั่นคุณพ่อว่า
สุด ของกล้วยแล้วของต้นไม้แล้วเนี่ย
แล้วก็ปลูกต้นไม้อ้อมต้นกล้วยแล้วพี่น้องอันนี้คุณพ่อเพิ่นสิปลูกเป็นไม้สี่ชนิดเลยครับ ปลูกอ้อมต้นกล้วยครับนี่เห็นบ่สี่มุมครับพี่น้อง พุ่นก็จะเป็นไอ้นั่นมะฮอกกานีครับพี่น้องตะเคียนทอง ของพุ่นกับมะฮอกกานีอีกของพุ่นเป็นซากครับพี่น้องนี่ละแนวคิดของคุณพ่อว่าปลูกกล้วยเป็นไม้พี่เลี้ยงได้ผลครับพี่น้อง คุณพ่อพายางขึ้นไปบางพูน นี่ต้นทับทิมครับพี่น้อง ยางเบิ่งน้ำกันครับ นี่ยางพ่อยางนาเตะ
อย่างนะอย่างนะ
ยางนาครับ
สุดยอด
แต่ก่อนหน้านี่ช่วงเฮ็ดใหม่ๆมีคนว่าใส่บ่ใส่บ่พ่อ
โอ้ว่าไปว่าโอ้ยเฮ็ดอ้อยเฮ็ดมัน
พ่อหันมาทางพี่ครับ
เฮ็ดอ้อยเฮ็ดมันได้ปีละเท่านั้นเท่านี้ก็จริงแต่ว่ามันจังไดล่ะหือมันเปลี่ยนแนวคิดบ่ได้นะแบบว่าตั้งใจจุดนั้นแล้ว ตั้งใจว่าจะมาปลูกไม้ปลูกอะไรเป็นยืนต้นให้ลูกให้หลานไปเรื่อยเปื่อยนะ
คุณพ่อก็ได้ปรับเปลี่ยนแนวคิดมาแต่ก่อนก็มีคนบอกใส่หลายครับ ปลูกไม้จักย้ำใดสิใหญ่สิได้กินครับ พ่อพาย่างขึ้นไปเบิ่งพูน นี่ครับพี่น้องทั้งต่ำก็เป็นป่าดอกกระเจียวนะครับเสริมดอกกระเจียวไปไม้สั้นต่ำไปครับ ดอกกระเจียวนี่ก็หน่อยหนาครับผมหน่อยหนา นี่หน่อยหนา
นี่ละ
นี่ยังพอผักหวานป่าเนาะ
ผักหวานผักหวาน
นี่ผักหวานป่าครับ
ผักหวานบ้านเรานี่ละหวานป้านี่ละนี่
ผักหวานป่า คุณพ่อพายางขึ้นเบิ่งทั้งทีครับ
ผักหวานผักหวาน
ปรับเปลี่ยนแนวคิดใหม่พี่น้องจากเกษตรเชิงเดียวเฮ็ดอ้อยเฮ็ดมันอย่างเดียว มาเป็นเกษตรผสมผสานปลูกป่าไว้ให้คนรุ่นหลังครับให้ลูกให้หลานเป็นมรดกตอบแทนคุณแผ่นดินไปพี่น้อง หลายคนหลายแนวคิดครับหลายความคิด ก็บ่ว่ากันเนาะครับ บ่ว่ากันก็แล้วเอาแต่ไผสิ มักแบบแนวใดเฮ็ดแบบใด นี่พ่อแนะนำด้วยเนี่ยผักหวาน
ผักหวานผักหวานปีกว่า
ผักหวานปีกว่าเอ้ยอ๋อปลูกพร้อมป่าไม้เนาะอันนี้
ว่า2 ปี ปลูกป้อมผ้าไม้
ครับปลูกพร้อมต้นไม้ สวนป่าสวนนี้ทางกรมป่าไม้เขามาสนับสนุนงบอยู่เด้อพี่น้องพอดีเขาตกงบมาให้ 5,000นะพ่อ 5,000แต่ว่าแบ่งจ่าย5 ปีพี่น้อง 5,000แต่ว่าแบ่งจ่าย5 ปีกล้าไม้ฟรีครับ นะครับเดี๋ยวให้เบิ้งผักหวานคู่กับคุณพ่อครับ นี่ครับปลูกใต้ต้นยังแน่พ่อเนี่ย อันนั้นต้นยังนั่นต้นพะยุงครับ
ต้นพยุงนี่ต้นพยุงนี่ นี่ผักหวาน
ผักหวานปลูกใต้ต้นพะยุงครับ
หวานนี่
คุณพ่อหันมาว่าทั้งพี่ เอจังใดคือเอาผักหวานเนี่ยคิดเอามีแนวคิดเดี๋ยวเอาผักหวานมาปลูกในป่าไม้นี่ครับหรือว่าใส่พื้นที่ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดนี่ครับ
ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดก็เปิดไม้ซุ้มนั่นกับซุ้มนี่ก็จะได้กินได้ยังไป
อ๋อเป็นแนวคิดของคุณพ่อแล้วครับ
ได้ มันแบบว่ามันมักแนวนี้ว่ายังไง
ครับผม
มักแนวนี้ มักว่าจะให้ลูกให้หลานต่อไปถ้าเสียไปก็ให้เขาได้เก็บกิน
นี่เป็นแนวคิดของคุณพ่อแล้วครับถ้าอนาคตบ่อยู่เราให้ลูกให้หลานได้เก็บได้อยู่ได้กินนะครับ หลักๆก็คือใส่ที่ดินให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะพี่น้อง
ผสมผสาน
ผสมผสานไปครับ ทั้งพ่อพาไปเบิ่งหมักม่วงทั้งไปหมักม่วงมาสั่น
ม่วง
ปลูกหมักม่วงให้พร้อมนะพี่น้องรวมกันในป่าเลยครับ
นี่ 2 ปีกว่านี่ได้รับผลแล้ว
2 ปีกว่า
ดก ฟางงากอง
ดกคักว่าสั่นปีที่ผ่านมานี่พี่น้อง
ดกครับ
ดกหลายดกหลาย
ผสมผสาน ผักหวานบักม่วง โอ้หลายอย่างกล้วยกล้วยกล้วยมาใส่กล้วยละมันกล้วย กล้วยกำลังนั่นนี่
กล้วยก็มีได้พี่น้องเห็นปะ
กล้วยกล้วยที่
ครับนี่เห็นนี่กล้วยครับผม ตั้งเที่ยก็ปลูกไว้ครับบ่ค่อยได้เอาไปกินดอกพี่น้องแบ่งปันสัตว์ไป
มีแต่นกแต่หนูไปกิน
นกหนูกินไปแบ่งปันกันไปครับ คุณพ่อพาย่างกันไปนี่นะครับ นี่ครับต้นซักพี่น้อง
ต้นสัก
นี่ให้คุณพ่อเลิศพาย่างเบิ้งครับเจ้าของสวนครับ
สัก ต้นสัก
กล้องอาจจะสั้นเนี่ยเด้อพี่น้องพอดีผมเอามือถือเอาครับ ผมบ่มีไม้เซฟฟี่ใส่ครับผมไม่ได้เอามา เอาไปทางขวานี่ครับอ้อมไปพูนลงไปหาเถื่อพ่อคุณ
ไอ้พอที่ดึงอันนี้มันคือ
นี่ครับอันนี้ก็ผักหวานปลาครับพี่น้อง ผักหวานปลา ปลูกกระจายไปในป่าไม้พี่น้องไป พอได้อยู่ได้กินไปครับ หญ้าท่วมพี่น้อง ฝนลิ้นฝนตกลิ้นครับ พ่อย่างอ้อมไปพุ่นทั้งร่องทั้งพุ่น เดี๋ยววนลงไปพุ่นให้พาพี่พาน้องเขาเบิ่ง ไม้หลากหลายชนิดพี่น้อง ปรับเปลี่ยนไป สวนนี้ตะเคียนทองก็หลายอยู่พี่น้องแต่ตะเคียนทองว่าเหยียบ200ต้นหมดแล้วครับ เหยียบ200ต้นครับพี่น้อง นี่พยุง
นี่พยุงเพราะ พยุง
ไปทั้งเป็นแปลนเลยครับ โอ้เห็นต้นดูพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ แม่นบ่พ่อแม่นต้นดูป่ะครับ
ต้นประดูเนี่ย
ประดูป่าพี่น้องประดูป่าครับนี่เดี๋ยวผมถ่ายให้ดู สูงน่าจะประมาณ7 เมตรได้แล้วมั้งจากโคนถึงปลายนะครับ ฝนตกพี่น้องกล้องก็สิเปียก ให้พาคุณพ่อย่างเบิ่งไปพูดครับ ตรงนี้พื้นที่4 ไร่นะพ่อเนาะพื้นที่4 ไร่
สีไรสีไร
พื้นที่4ไร่ปลูกไม้ผสมผสาน
สีไร มันผสมผสาน
โอ้นี่ประดูป่าเบิ่งเด้อ2 ปีกว่าเด้อพี่น้องพ่อยืนเทียบเบิ่งดูน่ะ พุ่นนะครับต้นใหญ่พี่น้องพุ่นน่ะ2 ปีกว่าเดี๋ยวผมแพนกล้องขึ้นให้เบิ่งครับ นะครับ นี่ครับพยุง
พยุง
ลางคนก็ถามว่าระยะของหนุ่มเจดปลูกขนาดใดทั้งพ่อเลิศปลูกส่ำใด อันนี้ระยะของผมก็บ่ค่อยตายโตปานใดครับไอ้ระยะจากนี่มานี่ไอ้จักเมตรพ่อจากร่องนี่มาร่องนี่4 เมตรเนาะ
4 เมตร4 เมตร
ประมาณ4 เมตรส่วนระยะต้นไม้อยู่ข้างในร่องนี่ประมาณ 2-3 เมตรเนาะ
2-3 เมตรนี่แหละ
2-3 เมตรแล้วก็ปลูกแซมไปเรื่อยครับ เอาไม้ชั้นต่ำมาปลูกผักหวานผักหยังปลูกไว้เรื่อยครับ
โอ้กล้วยด้วยครับกล้วยด้วย
นี่ ปลูกกล้วยโอ้ปีแรกได้กล้วยหลายครับพี่น้อง ครับผม นี่ต้นดูมะฮอกกันนี้ก็ใหญ่ไว้พี่น้องทนแรงดีครับ นี่พยุงครับ
พยุง
นี่ผมแพนจะเบิ่งสูงๆโอ้ต้นใหญ่พี่น้อง บ่ทันพอ3 ปีได้อนี่พี่น้องครับบ่ทันพอ3 ปีเด้อครับ แต่คนมาเบิ่งส่วนมากเขาก็ว่าต้นใหญ่นะพ่อเนาะใหญ่ไว้เนาะ
คนอื่นเขาไม่เชื่อ
เขาบ่เชื่อว่า2 ปีกว่าครับพี่น้อง ผักหวานป่า โอ้มียอดเก็บไปแกงได้อยู่เด้อคุณพ่อครับ
โอ้เจ็บแกงเรื่อยอยู่
เก็บได้กินเรื่อยครับผม2 ปีกว่าเนี่ยผักหวาน
เรื่อยเรื่อย อยากกลับบ่ต้องซื้อเขา
เทียละจาน พอกินครับ
พอกิน
ย่างเบิ่งกันครับอันนี้ต้นนี่นั่นต้นนี้พี่น้อง ต้นตะแบกขานางครับ ต้นตะแบกขานาง มันล่มครับพี่น้องมันอ่อนมันงามไว้หลายมันล่ม อ๋อย่างไปพูดไปเบิ่งต้นพะยุงทั้งหมดนะครับ ยางนาพี่น้อง ตรงดีครับต้นยางนานะพ่อเนาะ
ยางนา
ครับเดี๋ยวให้คุณพ่อไปซื้อพุ่นครับ
ยางนายางนา
ยางไปพุ่นเดี๋ยวสิ กะนี่แหละพี่น้องหลักๆคุณพ่อหันมาบอกกับพี่น้องแล้วเดี๋ยวสิได้ลาพี่ลาน้องไป
ยางนา
ครับกะไอพ่อฝากหยังกับพี่น้องบ่ให้แนวคิดในการปลูกป่าปลูกหยังปรับเปลี่ยนเกษตร เชิงเดียวลองให้แนวคิดพี่น้องเขาเบิ่งดูครับ
ถ้ามีทีมีหยังก็อยากให้ปลูกจากดีๆน้อยๆก็ปลูกไป แต่ว่าผมปลูกนี่ผมดีใจแล้วคือว่าผมตื่นขึ้นมายามเช้าผมมานี่ทุกเช้าทุกแลงผมคือว่าผมภูมิใจผม
เป็นความสุขนะพี่น้องครับ
เป็นความสุขแบบว่าตื่นขึ้นมาก็
เป็นความสุข
แบบว่าเบิ่งมาเบิ่งเลยนะแบบว่าเจ้าของเฮ็ดได้ซ้ำนี่อยากภูมิใจแล้ว
กะจังใดกะ
ภูมิใจ อยากภูมิใจแล้ว
กะจังใดกะฝากพี่ฝากน้องเขากดติดตามกด
ภูมิใจ
Subscribe ให้แน่เด้อครับ เดี๋ยวหนุ่มเจจะพามาถ่ายเบิ่งอีกรอบนึงครับมื้อนี้ฝนมันตกเลยบ่ได้พาพี่พาน้องเฮาย่างเบิ่งทั่วนี่ครับพี่น้องรัก โอเคครับสวัสดีครับพี่น้องคุณพ่อสวัสดีพี่น้องนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ